ฝันเห็นต่างหูหรือตุ้มหู มักจะเป็นความฝันของสตรีเสียเป็นส่วนใหญ่ ถ้าฝันว่าได้สวมหรือได้รับกับมือ หมายว่าถ้าเป็นหญิงโสดจะได้แต่งงาน ถ้ามีสามีแล้วจะได้บุตรหญิง หรืออาจเป็นบุตรแฝด เลขเสี่ยงโชคลงทุน 21 27 217 279 771 ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ